ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ไปไหนก็ไป สื่อเผยอังเดโอนาน่าเตรียมย้ายกับอินเตอร์มิลานเสียบแทนตำแหน่งยานซอมเมอร์สำหรับตรงเป็นตุงบอกได้คำเดียวนะครับว่าจะไปไหนก็ไปแต่ว่าอย่ากลับมาแมนยูเป็นใช้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ต่อให้ออกมาเป็นตัวสำรองก็ไม่น่าไว้วางใจนะครับซื้อมาตั้ง47ล้านปอนด์อยากขายคืนสัก10ล้านปอนด์ยังไม่รู้ว่าจะได้เงินไหมจริงๆแล้วน่าจะส่งไปอยู่ทเวนเต้กับเอริกเทนฮากล่าสุดวันที่28มกราคมมีรายงานระบุว่าอังเดโอนาน่าในทวารหนักก้นตรงเป็นตรงตัวของโอนาน่าอาจได้กลับไปสวมเสื้ออินเตอร์มิลานอีกครั้งนะครับในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของโอนาน่าจะหมดอนาคตเป็นที่แน่นอนแล้วในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแม้ว่ากุนซือคนใหม่ของแมนยูจะเป็นใครก็ตามนะครับโดยตัวของโอนาน่าถูกปล่อยให้กับแทบซอนสปอร์ยืมตัวไปใช้งานแต่คาดว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับทีมดังในตุรกีต่อไปหลังจากจบฤดูกาลนี้และนั่นทำให้ตัวของโอนาน่าและเอเย่นเริ่มมองหาทางเลือกใหม่สำหรับอนาคตโดยตัวของโอนาน่าย้ายมาร่วมทีมแมนยูตามใบสั่งของเอริกเทนฮากเมื่อปี 2023 ท่ามกลางความกดดันสูงหลังจากที่ตัวของเอริกเทนฮากดึงตัวอดีตลูกทีมอาแจกมาร่วมงานอีกครั้งจนตอนนั้นแมนยูถูกมองว่าเป็นอาแจกสาขา 2 โดยก่อนหน้านั้นตัวของโอนาน่าเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับอินเตอร์มิลานในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งการเซฟสำคัญหลายครั้งและรวมไปถึงการออกบอลด้วยเท้าจากแนวหลังที่นิ่งและมั่นใจแต่อย่างไรก็ตามเส้นทาง2ฤดูกาลของนายทวารหนักทีมชาติแคเมรูนในฐานะมือหนึ่งของแมนยูกับเต็มไปด้วยความผิดพลาดแบบไม่น่าให้อภัยนะครับและสุดท้ายทำให้แมนยูตัดสินใจคว้าตัวเซนเนอร์ลัมเมนเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์พร้อมกับปล่อยโอนาน่าไปเฝ้าเสาให้กับแทบซอนสปอร์แบบยืมตัวล่าสุดทางด้านคริสวิลเลอร์ tier 3จากเดลิเมลรายงานว่าตัวของโอนาน่ายังไม่ปิดโอกาสนะครับที่จะกลับไปลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าหากว่ากุนซือคนใหม่ของแมนยูมีสไตล์การทำทีมแบบบิวอัพจากแนวหลังแต่ว่าในความจริงแล้วตัวของโอนาน่ากำลังวางแผนนอกเมืองแมนเชสเตอร์มากกว่าโดยมีรายงานว่าเอเย่นของโอนาน่าได้เดินทางไปที่มิลานในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อเจรจากับสโมสรที่สนใจซึ่งอินเตอร์มิลานก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของโอนาน่าหลังมีรายงานว่าอินเตอร์กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่ยานซอมเมอร์ในด่านวัย 37 ปีขณะที่วิคาริโอของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีข่าวพัวพันกับอินเตอร์มิลานเช่นเดียวกันโดยรายงานยังเสริมว่าตัวของโอนาน่ายังเป็นเจ้าของบ้านหลังเดิมที่เคยพักอาศัยสมัยที่เล่นให้กับอินเตอร์มิลานซึ่งสะท้อนว่าเขาเปิดใจกลับไปค้าแข้งในอิตาลีนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องค่าเหนื่อยเนื่องจากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทางด้านแท็บซอนสปอร์ได้เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับโอนาน่าเพื่อปิดดีลยืมตัวและดูเหมือนว่าทางด้านอินเตอร์มิลานจะไม่มีศักยภาพทางด้านการเงินมากพอนะครับที่จะจ่ายตัวเลขตามที่ตัวของโอนาน่าต้องการได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูอย่าคิดนานไม่เอาสเปอร์เอานะคาริกไม่ปิดโอกาสนั่งกุนซือแมนยูต่อในฤดูกาลหน้าเผยมีความสุขมากกับงานนี้สำหรับประเด็นนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าประมาณปลายเดือนมีนาคมตัวของคาริกยังสามารถทำผลงานได้ดีบอร์ดบริหารของแมนยูควรที่จะเรียกมาคุยจริงจังได้แล้วนะครับว่าจะให้คุมทีมต่อและรวมไปถึงแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เพราะถ้าจะรอจนจบฤดูกาลช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมอาจจะไม่ทันการนะครับเพราะว่าไหนจะต้องวางแผนปีซีซั่นอีกเพราะถ้าแมนยูไม่เอาดูเหมือนว่าทีมร่วมลีกอย่างสเปอร์จะมาแล้วนะครับหลังล่าสุดมีข่าวว่าไก่เดือยทองวางแผนดึงตัวไมเคิลคาริกไปรับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่หากว่าทีมปีศาจแดงไม่คิดมอบเก้าอี้คุมทีมถาวรในซีซั่นหน้าให้กับตัวของคุณปาลาดเนื่องจากในฤดูกาลนี้สเปอร์มีผลงานที่ตกต่ำและเป็นที่ลือกันว่าพวกเขาจะปลดโทมัสแฟรงค์สำหรับตัวของคาริกซึ่งเคยค้าแข้งกับสเปอร์เช่นกันได้รับการแต่งตั้งให้คุมทีมปีศาจแดงไปจนจบซีซั่นแทนที่รูเบนอโมริมโดยอดีตนายใหญ่ขัดตาทัพของแมนยูกลับมารับงานหนที่ 2 ได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเชื่อนะครับแม้ว่าตัวของคาริกจะต้องเจอเกมหนักทั้ง 2 นัดแรกแต่อย่างไรก็ตามตัวของคุณประหลัดไม่ได้ปิดโอกาสนะครับที่จะคุมทีมปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยเขาพร้อมเลือกแมนยูก่อนข้อเสนอทีมอื่นๆและชี้ว่ามีความสุขมากกับงานที่แมนยูซึ่งจากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้มีกระแสข่าวว่าต้องการให้สโมสรแต่งตั้งไมเคิลคาริกมารับงานคุมทีมแบบถาวรในฤดูกาลหน้าส่วนทางด้านเดอะเทเลกราฟสื่อฟุตบอลอังกฤษเผยว่าในตอนนี้นักเตะในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างประทับใจในตัวของไมเคิลคาริกนะครับแม้ว่าตัวของประหลัดจะเพิ่งเข้ามาคุมทีมได้ไม่ถึง 2 สัปดาห์เท่านั้นเนื่องจากรายละเอียดการฝึกซ้อมที่มีความเข้มข้นแต่ใช้เวลาน้อยกว่ารวมถึงการนำพลังงานที่แตกต่างเข้ามาสู่ทีมจนเกิดบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แล้วสำหรับตัวของไมเคิลคาริกถ้ายังสามารถโชว์ผลงานได้ดีไปจนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมหรือว่าต้นเดือนเมษายนเชื่อว่าถ้าแมนยูไม่เซ็นถาวรทีมอื่นน่าจะเอาอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปอร์หรือว่าเวสต์แฮมแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรแมนยูควรที่จะคุยล่วงหน้าในการมอบสัญญาใหม่ให้กับคาริกตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมหรือไม่หรือว่ารอจบฤดูกาลค่อยตัดสินลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับศึกในสนามพึ่งจบแมนยูอาร์เซนอลล็อกเป้าคว้านักเตะดาวโลดคนเดียวกันหวังดึงตัวมาเสริมแดนกลางก็มีชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายของแมนยูแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะเป็นเป้าหมายของหลายทีมร่วมลีกด้วย ล่าสุดวันที่ 28 มกราคมมีรายงานว่าอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงเชลซีนะครับคือ 3 ทีมจากพรีเมียร์ลีกกำลังติดตามสถานการณ์ของโยฮันมันซัมบีกองกลางของไฟบวกอย่างใกล้ชิดสำหรับตัวของกองกลางวัย 20 ปีรายนี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและนั่นทำให้ตัวของนักเตะอาจมีค่าตัวสูงถึง 55 ล้านยูโรตามรายงานฉบับล่าสุดของสปอร์ตบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันโดยมีรายงานว่าในตอนนี้มีถึง 3 สโมสรจากพรีเมียร์ลีกนะครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิดและรวมไปถึงได้ส่งทีมงานแมวมองไปสเกาต์ฟอร์มของนักเตะอย่างต่อเนื่องโดยพวกเขาเชื่อว่าตัวของมันซัมบีดาวเตะวัย 20 ปีอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเข้ามาเสริมทีมในตำแหน่งกองกลางคนใหม่และจะเป็นตัวเลือกในระยะยาวของสโมสรโดยทางด้านสปอร์ตบิลรายงานระบุเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลต้องการเพิ่มขุมกำลังในแดนกลางและพวกเขาเชื่อว่าดาวรุ่งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์รายนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทีมในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังจับตามองตัวเลือกอื่นเพิ่มเติมนอกจากอดัมวอลตันและคาร์ลอสบาเลบาที่ตัวของวอลตันและบาเลบามีค่าตัวสูงมากทำให้ทีมปีศาจแดงต้องพิจารณาตัวเลือกอื่นร่วมไปด้วยส่วนทางด้านเชลซีที่เสริมทีมอย่างบ้าคลั่งพวกเขาก็ต้องการเสริมขุมกำลังเชิงลึกและตัวเลือกในแดนกลางของทีมเพิ่มเช่นเดียวกันและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันพุธที่ 28 มกราคมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนจบแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมในนามแอดมินต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับและกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ